กลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ True Insider นะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่าเราจะยังคงอยู่กับเรื่องราวของความเป็นครอบครัวครับ แต่ว่าคราวนี้จะเทน้ำหนักมาที่ฝั่งของคุณแม่ หลาย ๆ ท่านอาจจะมองนะครับว่าการที่มีลูกหลาย ๆ คนเนี่ยคนที่ต้องรับบทหนักที่สุดคือคุณแม่นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการยากนะครับที่จะรักษาหุ่นให้ดู fit firm เหมือนตอนสาว ๆ วันนี้รายการ True Insider ได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมแล้วนะครับว่าคุณแม่ท่านไหนบ้างที่มีลูกหลายคนแล้วหุ่นยังเซี้ยะอยู่ เชิญขยายพร้อม ๆ กันเลยครับ
If I follow you tonight and leave tomorrow.
การดูแลให้มีรูปร่างที่ดีสาวๆบางคนยังทำได้ยากเลยนะคะแล้วนับประสาอะไรกับผู้หญิงที่มีลูกแล้วสวดทรงองค์เอวก็มักจะหายไปพร้อมๆกับการมีลูกแต่ไม่ใช่กับนักแสดงที่ชื่อว่าปิ่นเกตมณีนะคะเพราะเธอมีลูกชายถึงสามคนแต่ก็ยังมีรูปร่างที่ดีจนสาวๆบางคนยังต้องอายเลยค่ะ ปิ่นเกตมณีวัฒนศิลป์ภรรยาสาวคนสวยของเจเจตรินวัฒนศิลป์คุณแม่ลูกสามที่ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี คุณพระการเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลยค่ะแถมนับวันยิ่งดูดีขึ้นมากไม่แปลกใจเลยที่คุณสามีรักหลงสักขนาดนี้ว่างเป็นต้องพาไปเที่ยวเติมความหวานกันบ่อยๆที่สำคัญเธอเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองดีมากๆรักการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจดูแลตัวเองดีขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจหรอกค่ะที่ สี่สิบเอ็ด ปียังแจ๋วค่ะแต่หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยถึงหุ่นที่ดูสะบึมขึ้นของปิ่นว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าเพราะตอนสาวๆก็ไม่เห็นว่าจะสะบึมขนาดนี้ก็แหมคนนี้ก็ช่างสังเกตเนาะเอาเป็นว่าเขายังแซบอยู่กันแล้วกันค่ะ
So many people have come and gone.
มาที่คุณแม่ยังสาวพลอยชิดจันทร์ที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนที่สี่แล้วจ้าโดยสาวพลอยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าสามีของเธออยากมีลูกแปดคนแปดคนซึ่งตอนแรกฟังดูก็ไม่ค่อยเชื่อนะคะว่าจะเอาจริงแต่ตอนนี้เริ่มเชื่อแล้วล่ะค่ะเพราะนี่ก็คนที่สี่แล้วแต่อะไรก็ไม่เด็ดเท่าคุณแม่พลอยยังสวยใสเหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆเลยค่ะนี่ขนาดท้องอยู่นะคะเนี่ยแถมลูกๆทั้งสามคนก็น่ารักน่าหยิกอีกต่างหากคุณสามีคงดูแลดีมากๆเห็นได้จากอินสตาแกรมของเธอที่มีภาพเอาครอบครัวสุขสันต์ออกมาให้เห็นตลอดๆค่ะ พลอยชิดจันทร์ได้แต่งงานตอนเธออายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีกระแสข่าวมาออกมาว่าเธอตั้งท้อง หลังจากนั้นไม่นานก็จูงมือสามีออกมาแถลงข่าวว่ากำลังตั้งท้องลูกชายได้ เจ็ด เดือน ซึ่งเธอได้แต่งงานกับสามีไปก่อนหน้านั้น หนึ่ง ปีแล้ว ที่ประเทศฮ่องกงบ้านของสามีค่ะ แต่ไม่ได้เป็นข่าวแต่อย่างใด หลังจากนั้นเธอก็ออกจากวงการไปทำหน้าที่ดูแลลูกและสามีของเธออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับดูแลธุรกิจส่งออกลำไยอบแห้งที่เป็นธุรกิจของครอบครัว ดูเอาง่ายๆว่าเธอเนี่ยเป็นคุณแม่ที่สาวๆหลายคนอิจฉา เพราะนอกจากเป็นคุณแม่ที่ลูกสี่แล้วยังเซี้ยะ แถมสามีก็รวยระดับเศรษฐีอีกต่างหากค่ะ
สุดจะ perfect จริงๆนะฮะ มีลูกๆน่ารักแล้วคุณแม่ก็ยังสวยแล้วก็น่ารักเหมือนตอนสาวๆไม่มีผิดเลยนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับ เอาละครับ แต่นั่นก็คือทั้งหมดนะฮะของรายการ True Insider สำหรับวันนี้นะครับ เวลาหมดลงแล้วต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับ รับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟัง ผมลีโอพุทธลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ